بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فقد قال الله تعالى في في سورة آل عمران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. ขอความสุขความสันติ ความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแก่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่อพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้ผมและพวกท่านได้มีชีวิตอยู่จนถึงวันศุกร์นี้อีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าขอเตือนตัวเองและพวกท่านให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์โดยการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้ และห่างไกลจากสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งห้าม ท่านพี่น้องศรัทธาที่รักทุกท่านครับ กาลเวลามันช่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ ย่างเข้าเดือนรอญับ อีกสองเดือนจะเป็นเดือนรอมฎอนแล้ว ชะบานรอมฎอนเดือนรอญับก็เป็นเดือนที่ ที่สำคัญ ที่ซะลาฟุสซอและห์บอกว่าเป็นเดือนของการเพาะปลูก เดือนชะบานเป็นเดือนของการ รดน้ำหรือพรวนดินและก็เดือน รอมฎอนเป็นเดือนของการเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นในเดือนรอญับนี่ก็จะมีการทำอามัลอิบาดัตไม่ว่าจะเป็นการอ่านกุรอานอ่านการถือศีลอดสามารถกระทำได้ ก็ขอให้พวกเราได้ทำอามัลอิบาดัตมากๆเพียงแต่อย่าไปเจาะจงในวันใดวันหนึ่งซึ่ง ไม่มีหลักฐานที่ชัดแจ้งที่ซอฮีฮ์ที่จะบอกให้ทำ แต่ทำอามัลอิบาดัตอย่างที่ผมว่าได้หมดเป็นการเตรียมตัวเตรียมตัวในการที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันทรงเกียรติต่อไป ถ้าพี่น้องศรัทธาที่รักทุกท่านครับ สิ่งที่อัลลอฮ์ทรง ทรงให้ เราได้ประสบ ที่ผมบอกเสมอว่าไม่ได้เป็นเหตุบังเอิญหรอก ทุกปีทุกเดือนทุกวันทุกชั่วโมงทุกวินาทีที่เราประสบ เป็นพระประสงค์ของพระองค์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีแล้วเราในฐานะที่เป็น ผู้ศรัทธาเนี่ยเราจะต้อง พยายามตรวจสอบตัวเอง มุฮาซะบะห์ ตรวจสอบพิจารณาคิดคำนวณที่ว่า สิ่งที่เราทำล่วงผ่านมาในอดีตนะ มันมีอะไรที่ ขาดตกบกพร่องไปไหมในอามัลอิบาดัตเรื่องศรัทธาเราเรื่องอะไรที่เรายังไม่เข้าใจ เรายังมีอีหม่านไม่ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็น เตาฮีด รูบูบิยะห์อูลูฮิยะห์หรืออัสมาวัลซิฟาต เรื่องแนวทางอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เรายังไม่รู้อะไรเราให้ศึกษา ให้มาไตร่ตรองว่าเราบกพร่องในเรื่องอีหม่านในเรื่องอิบาดัตมากมายขนาดไหน การตรวจสอบตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาและก็ผู้ที่มีความเก่งเป็นคุณสมบัติหนึ่ง เพื่อที่จะ ปรับปรุงตัวเองในต่อไปยุสลิฮ์ละกุมอะมาละกุม เพื่อจะปรับปรุงอามาลอิบาดัตของเราให้ดีขึ้น เมื่อตรวจสอบแล้วพบข้อบกพร่อง เอ่อก็ใช้คำว่า shortcoming จุดอ่อน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นข้อผิดพลาด บางคนอาจจะโอเค ถ้าทิ้งละหมาดเนี่ยเป็นข้อผิดพลาดแน่นอนนะครับทิ้งอิบาดัตบางอย่างเนี่ยชัดเจนแต่บางสำหรับคนที่ละหมาดไม่ขาดคนที่ทำอามัลอิบาดัตไม่ขาดแต่บกพร่องบางจุด ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนได้ ท่านควรจะต้องแก้ไขจุดอ่อนของท่านให้ลองสำรวจดูว่ามีจุดอ่อนอะไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้ มีการปรับปรุง อามัลของท่านได้ดียิ่งขึ้น มีตัวอย่างของท่านอามีรุลมุมินีนท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอัน ครั้งหนึ่งเนี่ย ท่าน พลาดการละหมาดญะมาอะห์ร่วมกันในละหมาดอัสรี การละหมาดร่วมกันคือท่านไม่ได้ทิ้งอัสรีหรอกแต่ไม่ได้ไปละหมาดร่วมกันเท่านั้นเอง ท่านก็เลย บริจาคทาน เป็นที่ดินแปลงหนึ่งมูลค่า สองแสน ดิรฮัม นี่คือวิธีการของท่านในการที่จะ ทำให้ เกิดวินัยแก่ตัวเองในการที่จะ แก้ไขข้อบกพร่องข้อผิดพลาด จุดอ่อนของตัวเอง จะได้ เตือนตัวเองเพื่อให้ครบถ้วนทำให้ครบถ้วน นอกจากนั้นนอกจากท่านอุมัรแล้วลูกของท่านคืออิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านก็ มีการพลาดการละหมาดญะมาอะห์รวมกันที่มัสยิด ท่านได้ปล่อยทาสสองคนเป็นไทย นี่ก็คือตัวอย่างของ ซอฮาบะห์และซอลฟุสซอและห์ที่เขาได้ พินิจพิเคราะห์จุดอ่อนของเขาและก็ได้แก้ไขในกรณีที่แก้ไขไม่ได้ก็ให้มีการ บทลงโทษมาด้วยบทลงโทษตัวเองด้วยการทำความดีอย่างมากมาย เพื่อให้สร้างวินัยกับตัวเอง เราพวกเราลองตรวจสอบตัวเราซิว่าเราละหมาดครบไหม ถ้ายังไม่ครบ ต้อง แก้ปัญหา คนที่ครบแล้ว ตรงเวลาไหม เพราะละหมาดต้องตรงเวลาของมัน ถ้าไม่ตรงเวลา ละหมาดอัสรีไม่ก็ตรงเวลา ซุโบฮ์ไม่จะตรง มักริบกลับบ้านไม่ทันต้อง พยายามแก้ไขจุดนี้ ว่าเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้มันตรงเวลา มีวิธีการยังไงตั้งนาฬิกาปลุก มีคนเตือน หรือใช้วิธีการ อย่างไรก็ได้ที่แก้ไขข้อจุดอ่อนของเรานี่คือผู้ที่มีความยำเกรง ที่จะต้องแสวงหาจุดตรวจสอบจุดอ่อนตัวเองแล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้น ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ผมได้พูดเบื้องต้นเลยว่าสิ่งที่จะมาสบกับพวกเรานั้น ทั้งสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เราพอใจไม่พอใจล้วนแล้วแต่มา เป็นพระประสงค์เป็นตักดีรของพระองค์ทั้งสิ้นเพราะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งดี ผู้ที่มีอีหม่านแน่นอนก็สรรเสริญพระองค์อัลฮัมดุลิลละห์ ในกรณีที่ มีคน เป็นสื่อนำความดีมาให้เช่นมีขายมีของขวัญมีฮะดียะห์มาให้เรา หรือซะดะกอฮ์ก็สุดแล้วแต่ เรานอกจากเราก็อัลฮัมดุลิลละห์สรรเสริญอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดให้เขาตักดีรให้เขามาให้เรา ขณะเดียวกันเราก็จะ กล่าวญะซากัลลอฮ์หรือญะซากุมุลลอฮ์ก็สุดแล้ว เพื่อขอดุอาให้เขา ได้ อัลลอฮ์ได้ตอบแทนในสิ่งที่ดีกว่า เห็นไหมว่าการให้เนี่ยไม่มีการ ไม่ถือว่าสูญเปล่า ผู้รับขอดุอาให้มีศาสนาใดบ้าง ถ้าพูดถึงจุดนี้นะไม่ผมไม่เห็นมีศาสนาใดเลยที่เจอกันแล้วให้สลาม เราเจอกันให้อัสสลามุอะลัยกุม เป็นสุนัตได้กุศล คนที่ได้ยินเป็นวาญิบ ต้องรับตอบรับว่าอะลัยกุมุสสลาม เท่ากันหรือต้องตอบให้ยาวกว่า วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ นี่หลักการศาสนา ที่จริงเป็นหลักอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานเลย อยู่ในซูเราะห์อันนิสาอายะห์ที่แปดสิบหก อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอิซาฮุยยิตุมบิตะฮิยะติน ฟะฮัยยูบิอะห์ซะนะมินฮาเอารุดดูฮา อินนัลลอฮะกานะอะลากุลลิชัยอินฮะซีบะ ความว่า และเมื่อ พวกท่านเนี่ยได้ ได้ถูกขอพรให้ไม่ว่าจะเป็นคำขอพรใดๆฟะฮัยยูบิอะห์ซะนะมินฮาให้ อวยพรให้กับคนนั้นกลับไปด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าเอารุดดูหาหรือเท่าเทียมกัน อินนัลลอฮะกานะอะลากุลิชัยอินฮะซีบะแท้จริงอัลลอฮ์นั้น เป็นผู้ทรง คิดคำนวณยิ่ง ในทุกๆสิ่ง เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าเป็นหลักการศาสนาซึ่งมีศาสนาเดียวที่ มีการขอดุอาให้กันเวลารับสลาม และขอดุอาให้เพิ่มขึ้นด้วยคนให้ของเราเราก็ขอดุอาให้อัลลอฮ์ตอบแทนเวลาเราจามกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ สรรเสริญอัลลอฮ์คนได้ยินกล่าวว่า ยะทำคุณยะทำคัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์จะทรงเมตตาปราณีกับท่าน คนที่จามก็กล่าวตอบ ยะฮดีนาวะยะฮดีกุมุลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ได้นำทาง พวกเราและพวกท่าน ขอดุอาให้กันน่ะมีศาสนาใดบ้างอ่ะ มีศาสนาอิสลามนี่แหละที่เพราะนั้นในการทำทุกอย่างเนี่ย อัลลอฮ์ทรงรับดุอา สำหรับมุมิน รับดุอาหมดพวกเราแต่จะมีผลในโลกนี้หรือโลกหน้าหรืออัลลอฮ์จะกำหนดก็เป็นพระประสงค์ของพระองค์เท่านั้นแต่ไม่สูญเปล่าแน่นอน ท่านพี่น้องศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ทุกอย่างที่มาประสบกับเราล้วนเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือไม่ดี กรณีที่เรา เป็นสิ่งไม่เป็นอัลลอฮ์ก็จะทดสอบเราเพื่อจะทดสอบเรานะ ยิ่งเรามีอีหม่านอัลลอฮ์ยิ่งทดสอบมาก บางคนอาจจะคิดว่าถ้างั้นก็ไม่ต้องมีอีหม่านนะมีอีหม่านน้อยๆจะได้ไม่ทดสอบไม่ใช่ อาจจะถูกบาลาหนักกว่านี้ด้วย เพราะนั้นให้ทำความดีแม้ทำความดีอัลลอฮ์จะทดสอบเพราะว่า มีหะดีษรายงานโดยท่านอานัส บินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันได้กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วะอินนัลลอฮะอิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮุม ฟะมันรอฎิยะฟะมันรอฎิยะฟะละฮุรริฎอ วะมันซะคิตะฟะฮุฟะละฮุสซุค ความว่าและแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์นั้น เมื่อพระองค์ทรงรักกลุ่มชนใดอิบตาลาฮุมอัลลอฮ์จะทรง ทดสอบพวกเขา ฟะมันรอฎิยะ ฟะละฮุรริฎอและหากผู้ใดพอใจพึงพอใจอัลลอฮ์ก็จะพอใจ และหากผู้ใด ไม่พอใจอัลลอฮ์ก็จะคิ้วโกรธ เพราะฉะนั้นนี่เป็น เป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าอัลลอฮ์จะทดสอบพวกเราเพราะนั้นให้พวกเราเนี่ย สร้างอีหม่านเพิ่มขึ้นและรับรู้ว่าสิ่งที่ดีและไม่ดีมาประสบกับเรา นั้นล้วนแล้วแต่มาสิ่งเป็นทดสอบของพระองค์พระองค์มีพระประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราอาจจะไม่ทราบ แต่เป็นต้องการให้เราถ้าเรามีอีหม่านอยู่แล้วก็ต้องการให้เรามีอีหม่านเพิ่มขึ้น ถ้าเรามีอีหม่านน้อยก็ให้มากขึ้น นะครับ ท่านพี่น้องศรัทธาที่รักทุกท่านครับเมื่อเราประสบ กับสิ่งที่ไม่พอใจ สิ่งที่ไม่ดี เราก็ต้องกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ ถูกไหมครับ ในกรณีที่มีคนมาทำไม่ดีกับเราให้เราโกรธ เราจะกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์แล้ว เราทำไง บางคน ก็ด่ากลับ หรือแสดงออกด้วยอาการการกระทำต่างๆอันนี้จะชี้เห็นถึงความยำเกรงในตัวของเขา เพราะแท้จริง การ ระงับความโกรธ เป็นคุณสมบัติหนึ่งของผู้ที่ยำเกรง ในซูเราะห์อาลอิมรอนที่ผมยกมาตอนต้น อายะที่หนึ่งร้อยสามสิบสามและหนึ่งร้อยสามสิบสี่ได้บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุมวะญันนะฮ์ วะญันนะตินอัรดุฮัสสมาวาตุวัลอัรดุอุอิดดัตลิลมุตตะกีน จงพวกเจ้าจงรีบเร่ง ไปสู่การอภัยโทษจากพระผู้เป็นของพวกเท่า ของพวกท่าน และก็ สู่สวรรค์ คือผู้ที่ ยำเกรงเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาให้รีบเร่งไปสู่สวงสวรรค์และก็ไปสู่การอภัยโทษ สวงสวรรค์นั้นน่ะ มีความกว้างมันเท่ากับชั้นฟ้าและชั้นแผ่นดินวะอิดดัตลิลมุตตะกีนได้ถูกเตรียมไว้แล้วสำหรับผู้ที่ยำเกรง ผู้ที่ยำเกรงคือใคร ในซูเราะห์ ในอายะถัดมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่บอกว่า อัลลซีนะฮุม อัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซัรรออิวัดดรรอ ก็คือบรรดาผู้ซึ่งเขาบริจาคทรัพย์สินเขาไปในหนทางของอัลเลาะห์ ทั้งที่ยามสุขและก็ยามทุกข์ซัรรออิวัดดรรอ ประเภทที่หนึ่งแล้วนะครับ คือบริจาค ซะดะกอฮ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ทั้งเพื่ออัลเลาะห์นะทั้งในยามที่เขาสบายในยามที่ทุกข์เราในถ้ายามมีทรัพย์สินเยอะก็บริจาคเยอะยามไม่มีทรัพย์สินมีน้อยไม่บริจาค แต่คนที่จะเป็นผู้ที่ยำเกรงต้องบริจาคเพื่ออัลเลาะห์ทั้งยามสุขและยามทุกข์ ประเภทที่สองวัลกาซิมีนัลกอยส์ผู้ที่ระงับความโกรธ วัลอาฟีนะอานินนัสผู้ที่ให้อภัยแก่มวลมนุษย์เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย วัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีน และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรักผู้ที่ทำคุณงามความดี จากซูเราะห์นี้ชี้ให้เห็นถึงคุณสมบัติประการสำคัญ ของผู้ที่ตักวาคือการระงับความโกรธ ถามว่าแล้วท่านมีความมีหลักเกณฑ์มีเทคนิคในการระงับความโกรธได้ไง เวลาเขาด่าเรามาทำไงต่อ อัลฮัมดุลิลลาห์ไหม ไม่มีใครกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ ทั้งที่รู้ว่าเป็นตักดีรของเรา เรากลับโมโห แสดงออก อุลามะใน ในหนังสือตัสกียะตุนนุฟูสของท่าน อิบนุรอญับอิบนุกอยยิมและท่านอิหม่ามกอซาลี รวมทั้ง ในหนังสือเรื่อง อิดดะตุสซอบิรีนของท่านอิบนุกอยยิมท่านก็พูดถึงเทคนิคในการ ในการระงับความโกรธไว้เพราะมันเป็นหลักการสำคัญของผู้ที่ตักวา ประการแรก ท่านต้องใช้ความสบัด ความสบัดคือการระงับการอดกั้น อุลามะอธิบายว่าการอดกั้นเนี่ย ก็คือการอยู่ในสภาพเดิม พยายามให้อยู่ในสภาพเดิมเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น ทั้งที่มีสิ่งไม่ดีมาประสบ ท่านยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือเหมือนกับการไปกินของขม โดยที่หน้าท่านไม่แสดงการอาการขมเลย ทำอย่างนั้นเนี่ย การสบัดเนี่ยถือว่าเป็น คุณสมบัติหรือเป็นหน้าที่ของมุมินเลย เพราะว่าท่าน ท่าน อิบนุกอยยิมท่านบอก ท่านท่านบอกไว้ว่า ท่านกอตาดะครับท่าน อ้างถึงท่านกอตาดะท่านบอกว่า มนุษย์โทษทีมลาอิกะฮ์ ถูกสร้างมาเป็นมักลุกที่ถูกสร้างมาโดยที่ เป็นผู้ที่มีเหตุผลปฏิบัติตาม บัญชาของพระองค์และก็ไม่มี ไม่มีความต้องการความปรารถนา ตรงกันข้ามกับสัตว์ที่ไม่มี ที่ไม่มีเหตุผลมีแต่ความปรารถนาความต้องการ มนุษย์เราถูกสร้างมาทั้งมีเหตุผล และก็มีความปรารถนาเพราะนั้นถ้ามนุษย์คนใดเนี่ย มีความปรารถนามากกว่าเหตุผลมากกว่าเรื่องหลักการศาสนา ก็คล้ายไปทางสัตว์ แต่ถ้าเรา มีเหตุผลมีหลักการศาสนา เหนือกว่าความต้องการเราก็ค่อนมาทางมลาอิกะฮ์ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าคุณสมบัติของการเป็นมุมินเนี่ยที่ท่านนักวิชาการเขาได้อธิบายไว้ ซึ่งมันมีรายละเอียดมากแต่ผมคงอินชาอัลลอฮ์ ต่อไปก็คงจะมานำมาเสนอในคุตบะห์ต่อๆไปแต่วันนี้เอาเฉพาะว่าการสบัดเน้นก็คือการที่อดกลั้นไม่แสดงอาการด้วยวาจาด้วยการกระทำหรือด้วยจิตใจ ปราศจากเหมือนสถาเหมือนสภาพเดิมเลย เสมือนหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยหวังว่า บาลาหรือสิ่งที่ประสบนั้นมันจะผ่านพ้นไป อีกวิธีการหนึ่งเทคนิคอันหนึ่งก็คือ ท่านบอกว่าการใช้คำว่ารีดอความพึงพอใจ ที่กล่าวมาในหะดีษของท่านอานัสบินมาลิกตอนต้นว่าฟามันรอฎิยะฟะละฮุรรีดอ ถ้าหากผู้ใดพึงพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบอัลลอฮ์ก็จะพึงพอใจเขา ว่ามันซะคิตะฟะละฮุซุก และถ้าผู้ใดไม่พอใจอัลลอฮ์จะทรงเกรี้ยวโกรธ การรีดอคือการ เพิ่มดารจะคือเพิ่มระดับของการ โต้ตอบสิ่งที่ เป็นความโกรธสิ่งที่มาประสบโดยเฉพาะสิ่งที่ไม่พอใจ เขาจะไม่แสดงอาการเพราะเขารู้ว่าสิ่งนั้นคือความพระประสงค์ของพระองค์ และพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงเมตตาพระองค์เป็นผู้ทรง perfect ถูกต้องทุกอย่าง ผู้ทรงรอบรู้เพราะนั้นไม่มีทางที่จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเรา ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มาทดสอบให้เรามีอีหม่านเพิ่มขึ้นเท่านั้นเพราะนั้นเขาจะพอใจในสิ่งนั้นโดยไม่ต้องหวังว่ามันจะจบไปเมื่อไหร่เหมือนกับการโซบัต การระงับความโกรธนอกจากนั้นก็ก็ยังมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ก็คือว่า ท่านอุลามะท่านอธิบายว่า อันที่สามคือแยกความโกรธ ออกจากเรื่องส่วนตัวกับเรื่องส่วนรวม พูดอาจจะเข้าใจยากยกตัวอย่าง ครั้งหนึ่งท่านซัยยิดนาอาลีรอฎิยัลลอฮุอันท่านได้ทำสงคราม กับหัวหน้าเผ่า ได้ต่อสู้กันส่วนส่วนตัวต่อตัว ผลปรากฏว่าทางคู่ต่อสู้ของท่านเพลี่ยงพล้ำหัวหน้าเผ่านั้นเมื่อรู้ว่าตัวเองเพลี่ยงพล้ำแล้วจะถูก สังหาร ก็ถ่มน้ำลาย ไปที่ท่านไปที่ใบหน้าของท่านอาลีท่านซัยยิดนาอาลี ท่านซัยยิดนาอาลีเมื่อได้ถูกถ่มน้ำหน้าถ่มน้ำลายแล้ว ท่านผละออกและเดินหนีออกจากคู่ต่อสู้ ทำให้คู่ต่อสู้คนนั้นก็สงสัยก็เลยถามว่าทำไมท่านถึงต้องเดินออกทำไมท่านไม่ฆ่าฉัน ท่านตอบว่าฉันมาทำสงครามกับท่านเนี่ย เพราะเพื่ออัลลอฮ์ ต่อสู้เพื่ออัลลอฮ์เพื่อสบิลิลละ ถ้าฉันฆ่าท่านในขณะที่ท่านถ่มน้ำลายใส่หน้าฉัน เท่ากับฉันเนี่ย ฆ่าเพราะความโกรธ ท่านแยกออกระหว่างความโกรธส่วนตัวกับเรื่องศาสนาเรื่องส่วนรวม ถามว่าเรา เป็นอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างง่ายๆลูกไปทะเลาะกับคนอื่นมา อาจจะไปถูกรังแกหรือไปรังแกเขาก็แล้วแต่ กลับมาร้องไห้ เราตีลูกไหม ตีเพราะความโกรธ หรือตีเพราะ อัลลอฮ์สั่งให้ตี เราแยกออกไหม ไปคิดดูกันแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ของการของเทคนิคที่ท่านอุลามะได้อธิบายไว้ในการที่จะแยกในการที่จะระงับความโกรธนอกจากนั้นยังมีเทคนิคก็คือว่าถ้าให้ท่านเปลี่ยนกิริยาบถ ถ้าเกิดท่านยืน ได้ฟังคำด่าแล้วท่านอาจจะถอยออกจากสถานที่นั้นหรือนั่งลง เพื่อให้คลายความเครียดถ้านั่งก็ให้นอน ถ้าเป็นไปได้ ก็ให้ไปอาบน้ำละหมาด เพราะ ขณะโกรธนั้นน่ะชัยฏอนมันวิ่งผ่านอยู่ในเส้นเลือดของท่าน เพื่อจะยุแย่ท่านให้โกรธเพราะนั้นชัยฏอนถูกสร้างมาด้วยไฟ สิ่งที่จะดับไฟได้ก็คือน้ำน้ำที่ดีที่สุดคือน้ำละหมาด ถ้าทำน้ำละหมาดไปได้ก็ให้ซิกรุลลอฮ์ นี่ก็เป็นเทคนิคที่ทาง อุลามะได้ ให้พวกเราเป็นตัวอย่างนะครับนอกจากนั้นนะครับการ การ ซอบัตเนี่ย ถือว่าเป็น เป็นนอกจากเป็นผู้ที่มีความยำเกรงแล้วยังถือว่าเป็นผู้ที่เข้มแข็งมากที่สุดในสายตาของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนี้มีเพราะมีหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านได้กล่าวว่า ไลซัชชะดีดุบิสสุรา ไม่ใช่ไม่ใช่ความเข้มแข็งหรอก